สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลีซอกลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการ LeePorter นะครับเป็นเกมคลาสสิกสดมันนะครับที่ผมจะเป็นคนพากย์ให้ดูนะครับว่าการพากย์บอลที่แท้จริงเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับนักพากย์คนไทยหลายๆคนจะต้องดูไว้ว่าผมเนี่ยคือมือหนึ่งนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมคลาสสิกนะครับระหว่างลิเวอร์พูลครับเปิดแอนฟิลด์ครับพบกับอาร์เซนอลอีกแล้วแต่แมตช์นี้ผลการแข่งขันเนี่ยมันเสมอกันแต่ไปดูครับว่าความมันจะเป็นยังไงไป มาแล้วครับนี่คา
They will emerge on a mild night on Merseyside.
ราเกอร์ครับนำทัพมาปีสองพันเก้า นะครับเล่นโอ้ตอเรสยังอยู่นะครับ
Liverpool and Arsenal going head-to-head for the two hundred and fourth time.
ไปแล้ว เคลียร์กับหลังไอ้ ดี เบอร์ดิเตสครับเบอร์ดิเตสให้มาใครเนี่ยไอ้ฟาเบกัสให้ไปที่
It's Nasri. Now it's Fabregas. Chance for Arsenal, and Arshavin has scored
ไอ้ อังเดอาชาวินครับจูจูครับยิงไป แล้วหนึ่งศูนย์ด้วยซ้ายลูกนี้แอนฟิลด์
at the top end.
เงียบไปเลยเดี๋ยวเขาชิปเข้ามาเป็นตอเรสมงเข้าไปแล้วเสาแรก
Dirk Kuyt. And again Kuyt. And Torres!
หนึ่งเท่าเดี๋ยวเขาก็อยู่ตอนนั้นโอ้โหแม่โอ้โหแม่ลูกนี้กระชากเข้าไปชิปมาเสาสองเป็นใครเป็น
And Arsenal look shaky. And there's Benayoun!
เบนายูน เอาเข้าหรือเปล่าเนี่ย
It's a goal!
มันไม่ได้ดูเลยมันเข้าไปแล้วครับโห
It's given! Yossi Benayoun's effort across the line!
เรียบร้อยครับเบนายูนครับเสี่ยงชีวิตตรงนี้เข้าไปเป็น สองหนึ่ง ตัดได้อังเอชวินอีกแล้วอาชวินยิงด้วย
Arshavin,
ข้อเต็มแข้งขี่พายุทะลุฟ้าเข้าไปแล้วเสียบเสาสองสองประตูต่อสองครับเวนเกอร์
slack by Arbeloa. Arshavin shoots Scores wonderfully!
ถึงก็ดีใจอา
Another twist in the title race!
ชวินยิงสองลูกไปแล้วมึงคุยอะไรกันวะน่ะปลายเท้าซ้ายใครโยนมาเบอร์ เบอร์แปดเอาเคลียร์
It's Nasri.
thank you เคลียร์เข้าไป ประตูเรียบร้อยเดชวินแฮตทริก
Oh, it's straight to Arshavin! From Russia
โอ้โหกองหลัง ใครไปได้เบอร์สิบสองไม่ใช่
with love! A hat-trick from Andrei Arshavin!
มึงไอ้ตัวเมื่อกี้แบ็คซ้ายอะ โอเรลิโอโหถึงว่าเลยว่ามันสองเลยไปโยนด้วยซ้ายเข้าไปโอเรลิโอเปิดเข้ามาตอเรสพลิกได้หลอกยิงไหมไม่ยิงเฮ้ยยิงว่ะเอาเข้าไอ้เหี้ยเลมันปัดเข้าไป
Torres. Teasing.
แล้วครับเป็นสามประตูต่อสาม
Oh, he's pulled it back again!
สามสามแล้วโอเรลิโออีกครั้งหนึ่งใช่ป่าวะ
three three!
ใช่ครับเออโยนเข้ามาประตูปัดไปไหนเนี่ย
Goalkeeper made reasonable contact, and now it's Walcott.
เอาวอลคอร์ดวอลคอร์ด กระชากกระชากเจอกับชาบี้อลองโซเอ้ยไม่ใช่ถูกปะ
And the Roadrunner is on his way.
ชาบี้อลองโซให้ไปที่อังเดียชวิน
Alonso, last man back, releases it.
จะลูกที่สี่หรือเปล่า เฮ้ยยิงไหมยิงว่ะเต็มข้อเลยครับเท้าซ้ายโอ้ยสี่ลูกเป็นไงล่ะเงียบไปเลยเงียบไปเลยไม่ต้องเครียดหรอกนะพระเอลมาตามมา
Arshavin! Four!
สี่สาม
Mascherano.
เป็นใครมายิงยิงเจสซี่เบนายูนครับยิงลูกที่สองของตัวเองเป็นสี่ประตูต่อสี่ครับยอสซี่นี่หว่าเยสซี่แล้วกูอ่าแล้วครับเสมอกันไปครับสี่ประตูสี่หมดไหมยังหมดแล้วหมดเวลาการแข่งขันครับเสมอกัน
Benayoun! A Premier League classic. There's the whistle.
ไปสี่ประตูต่อสี่ครับ
But what a game. An extraordinary night at Anfield.
แม่ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่สุด มันนะครับอังเด
It's finished. Liverpool four,
อาชาวินครับยิงคนเดียวสี่ประตูไม่น่าเชื่ออ่านะฮะก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมคลาสสิกสุดมันนะฮะซึ่ง
Arsenal four.
ปี สองพันเก้า นั้นเป็นปีที่สุดยอดมากๆก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยเจอกันใหม่กับ LeePorter สัปดาห์หน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดี
ฮ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าววันนี้มีเรื่องมาบอกแฟนๆของล้มบอลนะฮะ
ยังไงกัน
ตอนนี้เนี่ยล้มบอลของเราเนี่ยนะครับร่วมมือกับ
อืมครับ
Online Station
แล้วก็
True
yes
คือเราได้ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากพรีเมียร์ลีกบอลกลับมาเตะเราจะมีไฮไลท์ให้ดูกัน
ลิขสิทธิ์ ครับผม ครับผม ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเราจะทำคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีก
อืม
ลูกยงลูกยิงลูกเซฟใช่ไหม
ใช่ลูกเซฟลูกเข้าประตูตัวเองลูกอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในปัจจุบันและแม้กระทั่งในอดีตด้วยที่ผ่านมา
ครับ ทุกสัปดาห์คุณผู้ชม
ครับ
ฝากติดตามไว้ด้วย ล้มบอลนะฮะ subscribe กันไว้ด้วย
ครับ
subscribe เสร็จต้องกดกระดิ่งไว้ด้วย
กดกระดิ่งใช่เพื่อว่าแจ้งเตือนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
มันจะเตือนครับ แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม